เดี๋ยวผมจะพามาดู solution การใช้งานของผมสำหรับเจ้ากล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู นะฮะ โดยปกติเนี่ยนอกจากการถ่ายภาพแล้วผมจะนำมันมาใช้งานกับการถ่ายคลิปวิดีโอ ผมมีอีกช่องหนึ่งก็คือช่องพ่อครัวหัวล้านนะครับ ซึ่งเป็นช่องทำอาหาร โดยที่ผ่านมานะฮะในช่องนี้ผมใช้เป็นเจ้ากล้อง Canon หก ดี นะครับในการใช้งานมาประมาณสัก หกถึงเจ็ด ปี แล้วก็ได้นำเจ้า เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ยมาประจำการแทนนะครับก็ลักษณะเป็นการใช้แสงธรรมชาติโดยใช้แสงจากหน้าต่างนะครับ เพื่อจะให้ได้แสงที่มันสวย ผมไม่ค่อยชอบแสงไฟที่เป็นแสงประดิษฐ์นะครับ เพราะนั้นมันจำเป็นจะต้องรอแสงในช่วงประมาณสัก ช่วงประมาณนี้ประมาณ สิบโมงนะฮะ มันจะมีลักษณะของแสงสะท้อนมาจากตึกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาลงตรงริมหน้าต่างตรงนี้พอดี มันเลยทำให้ได้แสงที่มันสวยมากนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะชอบใช้เป็นสตูดิโอในการถ่ายทำพวกคลิปทำกับข้าว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูจากตรงภาพหน้าจอกันนะครับ แสงมันค่อนข้างดีนะฮะ ประกอบกับ LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ย เมื่อติดกับเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด ของ Sigma ตัวเนี้ย เออ มันทำให้ผมเนี่ยสะดวกมากขึ้นนะฮะ สามารถซูมเข้าซูมออกได้นะฮะ แล้วก็เจ้ากล้องตัวเนี้ยมันยังสามารถ ถ่ายเป็นแบบโหมด เอ พี เอส ซี ได้ด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้จากเลนส์ เจ็ดสิบ มิลเนี่ยกลายเป็นเลนส์ประมาณ หนึ่งร้อยห้า มิลนะฮะ ซึ่งมันก็สะดวกมากในการถ่าย นะฮะ ตอนนี้ผมกำลัง set up อุปกรณ์อยู่ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเมนูในชื่อเมนู แกงกะทิหมูนะครับ แล้วก็ใส่ใบส้มเกียบลงในช่องพ่อครัวหัวล้าน ในการอัดคลิปเพื่อจะทำกับข้าวของผมนะฮะ สำหรับในช่องพ่อครัวหัวล้านสิ่งที่ผมมักจะชอบเลยก็คือใช้โหมด Quick and Slow ของตัวกล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู Quick and Slow ก็คือเป็นการถ่ายทั้งแบบถ่ายเร็วแล้วก็ถ่าย slow นะครับ แต่ที่ผมชอบมากก็คือจะเป็นการถ่าย slow motion นะฮะ โดยความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม per sec นะครับ มันก็เลยทำให้คลิปเนี่ยมันค่อนข้างจะดูค่อนข้างจะแบบเออเป็นที่น่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเออมันยังมี auto focus นะครับ มันก็เลยทำให้ผมทำงานสะดวกขึ้นแบบมากๆเลยนะฮะ ประกอบกับเจ้าไฟล์ภาพนะฮะ ไอไฟล์วิดีโอเนี่ยผมเซตเป็นสี standard นะครับ โดยผมไม่ได้ปรับอะไรเลยนะฮะ ก็ตั้งเป็น standard แต่ที่สำคัญเนี่ยตัว white balance ผมจะเซตเป็นแบบ custom นะฮะสำหรับการเซต custom white balance นะครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือ กดตรง white balance ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาเซตเป็น custom ผมใช้เป็น custom สองนะฮะ วิธีการเซตก็จะวางกระดาษสีขาวๆนะครับ มาวางตรงนี้ นะฮะ วางเนี่ยแล้วก็กดกด capture นะฮะ มันก็จะเป็นการ ล็อก white balance นะครับ เราใช้ white balance อันเนี้ยสำหรับในการทำอาหารตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าหากเราไม่พอใจเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะฮะ ตอนนี้ผมได้ white balance เป็นที่ถูกใจแล้วก็คือสีประมาณนี้ผมผมชอบแล้ว มันทำให้อาหารมันดูน่ากินนะฮะแล้วก็วิดีโอมันดูสวยนะครับ แล้วก็มีการวาง prop นิดๆหน่อยๆนะฮะ สำหรับคลิปที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนวตั้งนะครับ เพราะว่าผมจะลงในทั้ง TikTok นะฮะทั้ง Facebook แล้วก็ ในส่วนของอที่เป็น Shorts ของของ YouTube ในช่องนะครับ ก็ลง สามสี่ แพลตฟอร์มนะครับ มันก็เลยเออมันค่อนข้างจะสะดวกดีสำหรับกล้องเนี่ยพอมันมัน flip เป็นแนวตั้งนะฮะ เมนูมันยังไม่มันไม่ได้สามารถ flip เป็นแนวแนวตั้งให้เหมือนกับพวกกล้องโซนี่ นะครับที่เป็นกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับแต่นี่ก็คือไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตัววิดีโอเนี่ยมัน flip เป็นแนวตั้งให้แล้ว โดยที่ผมไม่ต้องไปหมุนมันในในโปรแกรมตัดต่อ จริงๆแล้วการตัดต่อผมใช้แค่ CapCut ในมือถือนะฮะ ผมขี้เกียจตัดต่อเนื่องจากหลังๆเนี้ยคืออยากจะลด workflow ในการทำงานก็เลยพยายามจะให้ วิดีโอที่มันออกมาจากกล้องเนี่ยถูกใจมากที่สุดนะครับ เราแค่เอาไปต่อๆในแอป CapCut ที่อยู่ในมือถือแค่นั้นก็พอละ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มอัดคลิปกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่เป็นช่องพ่อครัวหัวล้านนะครับ คือในในช่วงประมาณ สองสาม เดือนให้หลังเนี่ยผมจะใช้แต่กล้อง LUMIX เอส ไฟว์ Mark ทู ในการ ทำงานอย่างเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆลองลองเข้าไปติดตามได้ว่าคลิปมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจ นะครับ แต่ตอนนี้คือผมถูกใจมากๆ ถูกใจหนึ่งก็คือ LUMIX เอส ไฟว์ เนี่ย ของพานามันถ่ายวิดีโอได้ดี แล้วดันมีเลนส์ Sigma ตัวนี้ยี่สิบสี่เจ็ดสิบเนี่ยคือซื้อมาโคตรคุ้มเลย คือตอนแรกเนี่ย ระยะเลนส์ที่มันเหมาะในการถ่ายคลิปแนวๆนี้มันน่าจะเป็นระยะเลนส์ประมาณ เจ็ดสิบสองร้อย นะฮะ คือจริงๆอ่ะตอนแรกผมอยากได้เลนส์นั้นแหละ แต่ปัญหาคือว่า เลนส์นั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะ ความยาวมันประมาณนี้นะฮะ แล้วการใช้งานเนี่ย ผมขี้เกียจพกพานะครับ เออพอมาลองปรับเปลี่ยนการทำงานเนี่ย ก็พบว่าเออมันมีโหมด เอ พี เอส ซี ในการใช้งานในเนี้ย ก็เลยอ่าไม่เป็นไร crop เอ พี เอส ซี เอา แล้วมันก็ได้ระยะเลนส์มาเป็น หนึ่งร้อยห้า มิล นะครับ ซึ่งเป็นที่ถูกใจมากนะฮะ